สวัสดีครับผมเช้านี้จะมาแนะนำ ที่พักนะครับ ติดริมแม่น้ำโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ใครว่างๆก็มาพักกันได้เป็นเกสต์เฮาส์นะครับ ชื่อ ตำมิละ เกสต์เฮาส์ เรียกผิดหลายทีผม เรามาดูวิวที่ติดแม่น้ำโขงนะครับ ที่พักที่นี่สะอาดร่มรื่นนะครับ นี่เป็นวิวฝั่งเพื่อนบ้านเราสปป.ลาว ทางที่เห็นแดงๆข้างล่างนั้นจะอนาคตจะเป็น ทางวิ่งทางเดินเล่นขับปั่นจักรยานเล่น ที่นี่มีบริการ บาร์อาหารนะครับ เครื่องดื่ม แต่ไม่มีสุรานะครับ ถ้าจะดื่มต้องเดินออกไปหน้าปากซอยประมาณ 80 เมตร วิวก็อย่างที่เห็นเลย นอนกินบรรยากาศกันได้ครับ ราคาที่พักไม่แพงครับ นี่ ที่พักสะอาด อากาศเย็น ห้องแอร์มีห้องพัดลมมี พักได้ ป้าเจ้าของบ้านนะมีจักรยานให้ปั่นเล่นด้วย ใครมาก็ติดต่อป้ากันได้ สบายสบายครับ เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ครับผม รบกวนติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ